ช่วงนี้หนูบ่ค่อยได้ไปโรงเรียนแล้วจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าให้หยุดโควิด น่าจะเปิดวันที่สี่จ้ะ
สุกเมาสอนอน อาทิตย์ถอนจันลา
เวลาแม่แม่พี่พี่ๆสวัสดีน้องเต๋ยยกมือไหว้สวัสดีด้วยนะคะน่ารักดีจ้า หนูค่ากินอยู่ต้องขออภัยด้วยนะคะ หนูเป็นหนูบอกบ่เก่งเด้หนูสิเว้าแข็งๆจังหน่อยหนูสิเว้าโตโป้เต้เป้ไปแฮ่งคำก็อาจจะฟังหนูบ่รู้เรื่อง ทางเที่ยหนูก็บ่รู้คือกันว่าหนูเว้าอิหยัง คนเว้าบ่เก่งแล้วมันเว้าไปทั่วไปทีปแหม บ่แม่นแม่มาหาปฏิปาบ แม่นบ่
ไหนไฟตารถอยุ่ใส่เนี่ยแม่
นั่นแหม
ไผบัว
แม่บ่แม่นแม่มานำบ่ลูกแล้วติบัดนี้ แม่นบ่
ไม่รู้ บอกเลยเก๋มากบริกรรมไง
คักก็แม่นพี่น้อง แม่มานำเอาไว้ปราบแล้ว เพิ่นมาเหม็นว่าหันว่าบักปราบกลับบ้านยังดุบ่กลับบ้านมันขี่มาหับเลย
เปียก
โอ้ย
กลับแล้วเนาะ
แม่มานั่ง
บ่แม่สิไปหาลุงโต้ง กินข้าวกับหยังเนี่ย ก็ได้มีกับข้าวอยู่
ไม่รู้
พูนก็มาไง
ขยงขยะเก็บขึ้นให้แหน่เด้อนี่อย่าสะสะ
สวัสดีนะคะ อุ้ย ไปได้ปราบเมียบ้านแล้วจ้า พอยังเรียกก็ตาหักแล้วลูกตา ทุกคนต้องมีข้อผิดพลาดแม่นจ้าหนูก็สิพยายามปรับปรุงนะจ้าเพราะมันก็เหมือนเป็นแบบเทื่อแรกแบบกำลังเริ่มอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะเพราะหนูหนูก็บ่เคยอั่นอิหยังทางนี้ แล้วปกติหนูก็เป็นคนบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า สวัสดีสี่ร้อยยี่สิบคนนะคะ ยังมาหยังอีกล่ะบัดนี้ ลืมหยัง
ฮะ
ฮะ
ไก่ทางอยู่ไหนทางไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้าน่ะอยู่ในครัว
เดี๋ยวกว่ามา
ให้กินน้ำแหน่บ่ะ สมาชิกกี่คนวะลูกหนูว่าหนูบ่มั่นใจคือกันจ้า อย่ากินหลายลูกดำอารมณ์มันทำให้บ่มีเสียงกินน้ำเย็นไม่ดีจ้า
มือเดียวพร้อม
เปิดเบิ่งอยู่ใต้ตู้กับข้าวเก่านะ มื้อนี้เป็นร้อนๆเด้อจ้ะหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้มันเป็นร้อนๆ มาในกลุ่มแล้วค่ะ เจอกันนะคะสาวน้อยแก้มป่องน่าฮักแน่ ทวงหนูอีกแล้ว มีคนทวงหนูแก้มป่อง วันนี้ดูหนูเหมือนตุ๊กตาแก้มแดงจ้ะหนูใส่ฟิลเตอร์มันขี้ตั๋ว มันขี้ตั๋วฟิลเตอร์นะ <laughs> ค่อยๆพูดแม่ลูกคอยฟังอยู่ หนูเป็นคนเว้าเร็วดีดีเด้อจ้ะ แซ่บบ่หนูตอมแซ่บจ้า ขยันซ้อมนะกระต่อมเสียงได้แล้วฝึกอีกนิดเดียวจ้า หนูก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้าเพราะว่าหนูบ่เคยมีประสบการณ์ร้องเพลงมาก่อน หนูบ่เคยไปร้องไสมาก่อนอันนี้ก็ เป็นเทื่อแรก ตอนขึ้นเวทีวันที่สิบสี่นั่นก็คือเทื่อแรกของหนูเลยเด้อจ้าเพราะว่าหนูบ่เคยไปร้องอยู่ไสมาเลย อิหยังอะ
ไฟนี่ดาว ไม่อร่อย
น้ำลายไหลแล้วลูกต่อมมากินนะคะ มาเด้อมาเด้อ หนูยังบ่เป็นร้องเพลงก็ได้ต่อม หนูก็ว่าสิร้องเพลงล่ะตอนแต่ว่า แม่บอกว่าให้ไปอั่นซื้อแนวมากินแหน่ ก็รอบหน้าเด้อจ้า หนูก็สิลงไลฟ์แล้วเด้อจ้า ไลฟ์นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูตอนนี้ อืมหนูบอกบ่เป็น
มาเด้อพี่น้องบ้านนี้มาแล้วมาแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับผมผู้ใดขอมาแนวรายงานตัวนะครับผมพิมพ์คำว่า ที เค นะครับผมตามด้วยจังหวัดนะครับผมที่อ่าแม่ๆหรือว่าแฟนคลับนะครับผมที่เพิ่นอยู่เนาะ ที เค กทม ที เค มีนบุรีสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม จวดเด้อพี่น้องจวดบ้านนี้ มื้อนี้มวนอย่างเดียวเด้อครับมื้อนี้ เอาน้องตอมฟ้อนให้เบิ้งแน่น่ะฟ้อนให้ เอฟ ซี เบิ้งแน่บัดนี้ ฟ้อนลองเบิ้ง
แต่เจ้าของยังฟ้อนบ่เป็น
เจ้าอาจารย์เจ้าเจ้า สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย ท่านนะครับผมที่เข้ามาแล้วนะครับผมรายงานตัวใดเด้อนะผมพิมพ์คำว่า ที เค ตามด้วยจังหวัดที่อยู่นะครับผมรายงานตัวกันมาพี่น้องผู้ใดยังไม่ได้ซื้อตั๋วซื้อใดนะครับพี่น้องวันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะครับผมสวัสดีเดือนมีนานะครับ เดือนมีนาแล้วพี่น้องนะครับผม เอาเดาเบิ่งดูเดาใส่กล่องนะ ที เค ชลบุรีอยู่อุบลมาเด้อพี่น้องนะครับผม ทักทายน้ำกันนะครับผมทักทายพูดคุยด้วยกันได้นะครับผมเอาเงาพี่น้องเงา สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วผมฝากอันกดแชร์ซอยในเด้อนะครับผมคนละแชร์สองแชร์แชร์ไปในกลุ่มแชร์ไปหนาเฟซหนาอย่างหนาพี่น้องเพราะว่าลังเทือมันบ่แจ้งเตือนนะครับผม อัน แฟนคลับนะครับหรือว่าแม่ๆบางคนเพิ่นก็จังสิได้เห็นไลฟ์สดนำนะครับผมสวัสดี คุณแม่จากไต้หวันนะครับ สวัสดีคุณแม่จากไต้หวันสวัสดีแม่วีนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมคุณพี่ทัศนีนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับฝากกดแชร์ในเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับผม เอาฟอนพี่น้องฟอนฟอนหนาไลฟ์สดนะครับ เชิบ คิดพ่อข้าเจ้าเฮียสงกรานต์เด้อันอันคือจังไล่กองเง่านี่พี่น้อง แต่ว่าอัน แต่ว่าปีนี้ผมไม่รู้ว่าสิมีสงกรานต์บ่วง เอาเปลี่ยนสีผมใหม่แล้วครับผมนี่ เปลี่ยนสีผมใหม่แล้วนะครับผม อันผู้ลังคนทางยโสบอกว่าโอ้ยย้อมผมสีใหม่เนี่ยเด้อพะนะผมก็เลยย้อมผมสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ย้อมมือเคลื่อนพวนะ ย้อมผมประมาณตีหนึ่งนี่แหละ ที เค กทม ที เคบึงกาฬสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยเด้อนะครับ วันนี้มวลสนุกน้ำกันพี่น้องวันนี้ถ้าคนดูถึง สามพัน คนเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่มาเต้นแล้วก็มาร้องเพลงด้วยนะครับผม ถ้าคนเบิ่งหอด สามพัน เด้อพี่น้องเดี๋ยวเขาจะให้คุณแม่มาออกไลฟ์สดมาร้องเพลงนำนะครับ สวัสดีทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วฝากแชร์ได้เด้อครับบาทเนี่ย